พี่ทีครับ ดูเบอร์จากวันเดือนปีเกิดได้ไหมพี่
อืมจริงๆก็ได้แหละแต่ถ้าถามว่าให้เชื่อถือมีหนังสือไหมเอาจริงๆยังไม่มีครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเท่าที่ผมไปแอบฟังอ่ะคือผมพยายามเอาตัวไปเรียนด้วยนะเป็นศาสตร์วันเดือนปีเกิดเนี่ยแล้วก็พยายามไปแอบฟังหลายๆท่านเขาบอกเขาดูเบอร์จากวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่โอ้ยเป็นสิบปีที่แล้วเราที่ได้ลองนะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทายเขาอิงสองแบบครับไม่ทายตามวันเดือนปีเกิดเลยก็ทายแค่เบอร์โทรศัพท์มันเอามาผสมกันไม่ได้ตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครเขียนตำราขึ้นมายืนชัดเจนแล้วเป็นหลักของยุทธจักรจริงๆตอนนี้มันไม่มีไงเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้น่าเชื่อถือแต่ถ้าถามว่าเอาศาสตร์วันเดือนปีเกิดมาทายจะแม่นไหมแม่นครับเพราะศาสตร์คนนี้มีมาเป็นพันๆปีแม่นกว่าเอาเบอร์โทรศัพท์มาทายคุณอีกเพราะว่ารายละเอียด detail มันเยอะมากมิติการทายมันสูงมากแต่ถามว่ายุคนั้นที่สร้างเมื่อพันปีที่แล้วมีเบอร์โทรศัพท์หรอก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมันต้องกลับมาเก็บสถิติใหม่ทั้งหมดซึ่งปัจจุบันยังไม่มีใครเก็บชัดเจนยังไม่เห็นผลชัดเจนถ้าอย่างผมทำตลาดแล้วผมต้องมาขายเพื่อให้เบอร์มีราคาเพื่อไม่หลอกคุณลูกค้าเอามาได้ไหมครับก็ไม่ได้ไงทุกวันนี้คือศาสตร์ที่ยอมรับที่สุดคือศาสตร์อาจารย์นิติกิจที่เป็นหลักกระทบดาวคู่ตัวเลขเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกตอนนี้ก็ใช้หลักกระทบดาวไปก่อนแต่ถ้าใครจะดูในปีเกิดเพื่อความสบายใจดูได้ไม่ผิดเลยแต่ถ้าถามผมการแบบเอาวันเดือนปีเกิดมาแล้วแบบมานั่งดูเนี่ยสมมติมีคนพูดว่าหลักทักษาหลักทักษามีหลักทักษาวันนะหลักทักษาในดวงถูกไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเลขกาลกินีเกิดขึ้นในดวงของคุณบอกเลขเก้าห้ามใช้งั้นก็ห้ามไปนั่งโต๊ะกินข้าวที่มีเลขเก้าด้วยไหมแล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณบอกเลขเก้าเป็นกาลกินีของคุณเนี่ยคุณไปเอาไหมอริมรณะอย่างเงี้ยไม่เอามาล่ะมีวินาศด้วยนะไม่เอามาล่ะทำไมพูดกันแต่กาลกินีทั้งที่กาลกินีทายเรื่องดีได้ให้มองลึกไปกว่านั้นในหลักทักษะมันมีเลขกาลกินีในดวงใช่ไหมมันมีกาลกินีในวันด้วยนะนั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนกาลกินีของคุณเองอะทุกปีนะคุณเปลี่ยนเบอร์กันทุกปีเหรออย่างที่ผมบอกมันยังมีอะไรบางอย่างที่ผมพยายามไปเรียนแล้วมันยังย้อนแย้งอยู่ครับก็เลยไม่อยากให้ทุกคนยังปักใจเชื่อศาสตร์นี้แต่ถ้าเกิดดูไว้เอาสบายใจโอเคครับแต่ถ้าคุณอยากเช็คว่าเบอร์คุณมงคลไหมตามแนวทางอาจารย์นิติกิจครับเว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม หรือ แอท decoder หนึ่งห้าเก้า ทักมาครับให้พนักงานผมช่วยวิเคราะห์ให้ครับ